ตลอดเวลา ก็อาจจะต้องอยู่ในวิธีการพูดที่มันเบาขึ้นสักนิดจำได้ไหมเราเจอกันครั้งแรก ผลออกมาอาจารย์อาจารย์ไม่ได้อยู่ตรงต้องเก็บคำแรกของอาจารย์เลยนะคะเนี่ยถึงจะบอกว่าเราต้องเขียนมันให้เป็นแล้วเราจะเครียดน้อยลงอาจารย์บอกทำมันให้ได้ค่ะไม่งั้นใครจะเป็นคนหาคำตอบนะมันไม่มีนะคะมันเกิดแล้วพูดออกมาถูกป่ะเออแล้วก็เลยบอก ช่วยเราได้แต่พอเห็นข้อมูลจริงๆมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มันว่ามันไม่ คำสั่งสำนักนายกตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสองนะคะอาจารย์ทวิดาเปิดให้พูดได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหกคิดดูว่าเป็นกี่ปี คือมันไม่โกรธแล้วมันไม่แค้นมันไม่ฟังอะไร มันบางทีมันอาจจะไม่ห้าร้อยด้วยว่าเรามาอาจารย์ก็เริ่มสงสัยต่อแล้วนะคะแต่ว่า ว่ามันมาจากความต้องการของเขาจริงๆของทุกคนเอง มันจะมีคนกลุ่มนะ
อ๋อสลัดร้อนๆเหรอจ๊ะ
บอกเลยอาจารย์
โอเคขอบคุณครับ
คนกลุ่มนี้ที่เรียนที่มหาลัย
มันจะลิงทัน
คือความสุขของเขา มันจะมีคนกลุ่มนี้อยู่นะคะไหนคนเลยร่วมมือพูดกันใหญ่เลยใส่กันใหญ่เลยว่าใหญ่มากอาจารย์รู้สึกว่าฝั่งหนึ่งมันเป็นเรื่อง human touch มันเป็นเรื่องสุนทรียะ มันเป็นเรื่องฉันอยากได้corner กาแฟ ฉันอยากได้ co-working space ฉันอยากได้เน็ตเร็วๆคือบางเรื่องเนี่ยขอคนทำงานที่จะไปดูเรื่อง soft เรื่อง human touch และใช้เวลากับพวกคุณให้ได้จริงๆว่าแต่ละเขตอยากได้อะไร แต่ละสำนักอยากได้อะไร ไม่น่าเชื่อนะคะอยู่ที่สำนักเรา ไม่อยู่ที่สำนักแต่ละเขต พูดงี้ปุ๊บเดี๋ยวพอสำรวจต่อเขตเครียดการออกกำลังกายมันอาจต้อง segment หน่อย พวกที่เลิกงานปุ๊บเนี่ย สตาร์ทรถปั๊บก็ต้องออกกำลังกายรูปแบบอื่นมันรออีก คนที่ไม่อดทนที่มาสองปีถามว่าเวลาพักผ่อนของอาจารย์ที่ดีที่สุดคืออะไร
อ๋อ
นอนตื่นสายแล้วถูกกินที่อยู่บนเตียงค่ะ ไม่ได้ปรารถนาจะต้อง take vacation ที่ไหนไปน้ำตกทะเลไม่ต้อง อยากให้เชื่อว่าการขยับครั้งนี้ไม่ได้มาเอาวาทกรรมประโยควาทประโยคมากนะคะ ก็ไม่มีประโยชน์อยาก
การได้เข้ามาร่วมในพิธีวันนี้นะครับ ก็วันนี้เราได้ยิ้มนะครับ ได้รางวัลได้เข้าใจ
นะฮะ workplace นะฮะ happy นะครับถ้าพูดภาษาสสสเนี่ยก็จะมีคำว่าสุขภาวะนะฮะภาษาแพทย์ก็แต่ในความหมายที่เราทำงานกันคือเราอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ลองคุยกับคนข้างบ้านไม่รู้เรื่องนะฮะเราจะรู้แล้วว่าเออสุขภาพสังคมมันดียังไงนี้ได้ยังไงนะครับคนเราเนี่ยเอ่อทั้งนี้เนี่ย ยี่สิบใช่ไหม ไม่ใช่รุ่นคลาสสิกถามว่ายี่สิบชั่วโมงเราอยู่ไหนบ้างนะครับบางคนบอกฉันอยากจะอยู่บนเตียง เตียงนอน
คือ ไอ้แปดแปดแปดนั่นนะคะ หรือว่าหรือว่า work life balance เนี่ยจริงๆของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องต้อง จริงๆเราจะทุกข์น้อยลงนะคะ ถ้าเราไม่พยายามบอกตัวเองว่าตัวเองทุกข์เสร็จกทมต้องทำอะไร หน่วยงานต้องทำอะไร เราต้องทำอะไร เดี๋ยวอะ เยอะ แต่มันต้องอาจจะต้องเริ่มสตาร์ทจากอย่างนี้ก่อนค่ะว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ที่องค์กรองค์กรหนึ่งจะดีไซน์ใดๆก็ตามให้เซิร์ฟ แปดหมื่ สามพัน ความต้องการได้ไม่น่าจะได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากลุ่มของบุคลากรและความต้องการของบุคลากรมันลงไปเหลือสักประมาณ สิบห้า กลุ่ม ยี่สิบ กลุ่มนี้อันเนี้ยน่าสนใจ เช่นอ่ะเมื่อกี้เราก็พูดเรื่อง generation อันไปเนี่ยเดี๋ยวอะไรนะแปดแปดทำงานไม่ใช่มั้งเมื่อกี้นั่งนับอยู่ ตอนคุณหมอ ฉันเองก็เจ็ดเว้ยเฮ้ยบางวันไฟไหม้ตีสามเอ๊ะตกลงแปดตัวอยู่ไหนที่ที่แบ่งเรื่องปัญญา พอดีไม่รู้ติดนิสัยเป็นอาจารย์หรือเปล่า ก็คือว่ามันพอมันหมดวันนะคะ บางอย่างวันนั้นอะทำได้ มันก็จะกลับบ้านไปแล้วเฮ้ยทำได้ว่ะเก่งว่ะ เดี๋ยวไว้เอาไว้สอนเด็กในอนาคตสมมุติว่าไม่มีงานทำไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะจะได้กลับไปสอนหนังสือ เพราะไงกทมเนี่ยทำไมถึงได้บอกเมื่อกี้ว่ามันต้องคุย อย่างเนี้ยเขตที่เพิ่งได้ไปเมื่อกี้หมองคล้ำทุกคนนะคือดึงก็หน้ามันก็ดำๆนะคนรับรางวัลในหน้าไม่ดำหรอกไอ้น้องที่เป็นมือขวา
ก่อนอื่นนะคะ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ วาง เอ็ม โอ ยู ได้เลยค่ะ ค่ะมองที่กล้องด้านหน้าให้หน่อยนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ลงนามทั้งสองท่านได้ลงนามในบันทึก สนับสนุนสุขภาวะองค์กรนะคะในการที่จะขับเคลื่อนพัฒนากรุงเทพมหานครให้เป็นองค์กรแห่งความสุข ค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ทวิดากมล ช่วยผู้อำนวยการเขตคลองเตยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ด้วยนะคะ โอ้ยิ้มแย้มมาเลย ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ สดใสมาก ท่านที่เหลืออย่า ออกแนวเขินๆ สวยงามน่ารักมากค่ะ
สัมภาษณ์อยู่ค่ะว่าเขาบอกว่าท่านผอให้เขาดูว่ามีอะไรนะ มีศักยภาพก็เลยถามว่าทำอะไร เขาบอกเป็นนักออกกำลังกายก็เลยกล่าวจะให้เขาเต้นก่อนรับรางวัล เริ่มเขินเริ่มเขิน
ขอท่าหน่อยได้ไหมคะ
ก็อย่าไปบังคับเขาเลย
มองกล้องมองกล้อง มองกล้องก่อน มองกล้องก่อน
มองเขา
สามเดือนแต่คนนี้ส่งตัวแทนมารับครับผม
อ้าว
ขอบคุณมากครับ ครับ และสำนักงานเขต
เฮ้ยปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสามเดือนคนนี้จะมารางวัลคนนี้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 
และสำนักงานเขตต่อมาครับ อีกสามเดือนคนนี้จะชนะครับผม ครับผม
แต่มองกล้องก่อน
ครับผม หายตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวจริงใช่ไหม
นี่ตัวจริงครับอาจารย์
ตัวจริงนะอันนี้ก่อน
ครับจากเดิม หกสิบแปดเหลือ หกสิบสาม ครับผม
เฮ้ยทำไมน้ำหนักเขาดูเยอะ
ครับ
ไปแข่งกันปีหน้า
และท่านสุด
อ่าผอมแล้วสวยหล่อกันทุกคนเลยนะคะ
ขออนุญาตนะครับท่านครับ เดี๋ยวขออีกสักสองสามกล้องนะครับ ขออนุญาตนะท่านนะครับ โอเค ครับ ครับ one two
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
สามครับ Happy Workplace ครับ โอ้โห ขออีกทีนะครับ ขอความสุขเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับผม ครับ ขอบพระคุณช่างภาพสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณ
รู้เชิดชูองค์กรสุขภาวะอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับงานประสงค์เพื่อที่จะบูรณาการและประสานมหานครให้เป็นองค์กรสุขภาวะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ในลำดับแรกที่พิธีนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพ ลำดับต่อมานะคะ ขอกราบเรียน
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ประกาศนโยบายพัฒนากรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองน่าอยู่ สำหรับทุกคน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีความหลากหลาย เป็นมหานครที่ต้องมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาให้ทัดเทียมกับเมืองมหานครอื่นๆ มหานครจึงมีความสำคัญ และเป็นปัจจัยช่วงเดือนมิถุนายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมเป็นประเด็นสุขภาพ ชีวิตการทำงานที่มีความเครียดคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรีพระโขนง ภาษีเจริญ ภายใต้กรอบงานที่ดี การสร้างบรรยากาศในการทำงานและกิจกรรมการนำร่องทั้ง หก สำนักงานเขต มีกิจนครและสสส ซึ่งจะร่วมเป็นภาคีเครือข่ายเทพมหานคร สำหรับรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวช รองผู้ว่าราชการกลุ่มองค์กรอื่นๆ ที่สสส ได้เข้าไปร่วมพัฒนากิจกรรมเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ให้มันไม่มีความทุกข์นะให้มันทุกข์น้อยหน่อยเนี่ยมาตลอด แต่ทีนี้เราต้องยอมรับความจริงกันอย่างหนึ่งนะคะว่าที่ผ่านมาเราทำ workplace เนี่ยโดยเฉพาะมนุษย์ที่เป็นคนอะไรนะ เป็นเอเจนต์อะเป็นคนมาทำเขาเรียกอะไรนะเจ้าหน้าที่ที่เสริมสร้างความสุขเนี่ยทุกข์ที่สุดเลย เพราะว่าต้องมาคอยบังคับให้ทุกคนมาอยู่ร่วมกันในที่ที่หนึ่งในเวลาเดียวกัน เพื่อจะออกกำลังกายบ้างกินกาแฟบ้างพูดคุยบ้างทำกิจกรรมบ้างกลายเป็นว่าคนที่มา run Happy Workplace นะคะทุกข์ที่สุดมันไปสร้างต้องการสร้างความสุขให้องค์กรแต่ไปสร้างความทุกข์ให้แก่คนจำนวนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสองปีที่ผ่านมาที่เราเข้ามาเนี่ย เอ่อจริงๆสองสามเรื่องเรื่องแรกอยู่ในนโยบายของผู้ว่าอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็คือประชาชนอยู่ดีนั่นแหละ วันหนึ่งคุณก็คือประชาชนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลคุณด้วยเริ่มผอมค่ะอาจารย์ข้าวก็ไม่กินค่ะ เขาเริ่มที่จะแบบหน้าหม่นหมองคือท่านปลัดก็จะเดินดูโหงวเฮ้งคนทุกวันทุกวันค่ะไม่ใช่ไม่รู้ตัว แล้วแต่เราอยากให้รู้ว่างานที่หนักมากขึ้นจริงๆทำให้เราเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งการพูดนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวซ้ำ คือท่านสั่งอาจารย์เนี่ยว่าให้ทำงานหรือให้เปลี่ยนแปลงท่านสั่งนะคะว่า ในที่สุดพวกคุณทุกคนต้องทำงานน้อยลงแต่ได้งานมากขึ้น อันนี้คือสั่งสิ่งที่สั่งอาจารย์แต่วันแรกที่อาจารย์เข้ามานะมีช่วงเปลี่ยนผ่านที่มันอาจจะดูเฮ้ยอะไรวะแบบยากอะ่ะต้องรู้ว่าคุณเป็นทุกข์อยู่กับอะไร นี่คือเหตุผลที่อาจารย์ขอให้สสสเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ